วันนี้จะทำเป็นอะไรคะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ตอบโจทย์ลูกค้าที่ไม่ชอบกินอะไรขมๆแต่อยากได้ความกลุ่มๆปลุกความเป็นลำยองในตัวคุณกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำถังโหดกันค่ะทุกคน หลายคนเนี่ยน่าจะเคยดูในเพจของร้านแล้วนะคะ ที่มันเป็นถังเหมือนกับถังลำยองนี่แบบนี้แบบนี้ ถังกับถังลำยองแบบนี้นะคะ แล้วก็กดน้ำก๊อกตรงนี้กินนะคะ โดยเราจะกินแบบว่าเป็นช็อตๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำให้ดูกันแบบสดๆตรงนี้เลยนะคะ โดยบาร์เทนเดอร์ของเรานะคะ คุณฟอบอนะคะถังโหดของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 รสชาตินะคะ มีสตรอเบอรี่แอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็บลูฮาวายซึ่งแต่ละรสเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ ใครนะคะที่เป็นสายถังโหด อยากได้แบบ น้ำที่มันดื่มง่ายๆ มีรสชาติออกหวานๆ เปรี้ยวๆ แบบนี้นะคะ แต่มีความกลุ่มๆ อยู่ข้างในเนี่ย แนะนำถังโหดเลย คุณมานะคะ อาจจะมาแบบสวยๆ เลิศๆ นะคะ แต่ขากลับเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะกลายเป็นลำยองก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรารอบาร์เทนเดอร์ของหันหน้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวบาร์เทนเดอร์ของเราจะทำให้ดูนะคะ วันนี้จะทำเป็นอะไรคะ วันนี้จะทำเป็นอะไรคะ แอปเปิลเขียวนะคะ วันนี้จะทำเป็นแอปเปิลเขียว โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ นี้เราก็จะใส่ก่อน เป็นน้ำเชื้ออ๋อเขาปรุงเอาไว้แล้วด้านล่าง เอาขึ้นมาด้านบนได้ไหมคะ โอเค นี่ข้างในก็คือจะมีผลไม้นะคะ มันจะมีลูกค้าบางคนแบบชอบจกผลไม้กินนะคะ ซึ่งเราก็มีผลไม้เอาไว้ให้แล้วนะคะในนี้ อันเนี้ยเหมาะ มันเหมาะมากนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบความขม เอาง่ายๆเลยการเป็นหนึ่งคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่มันขมๆเลย รู้สึกกินแล้วมันแบบกินยาก ดังนั้นนะคะ เราเลยทำถังโหดตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่ไม่ชอบกินอะไรขมๆแต่อยากได้ความกลุ่มๆอยากแบบสนุกสนุกกับดนตรีอะไรนู่นนั่นนี่นะคะ ซึ่งเราก็เลยคิดเจ้าตัวนี้ขึ้นมาโดยบาร์เทนเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวขอยืมก่อนนะ ผสมน้ำไว้หมดแล้วนะคะอ่ะถ่ายลงมาหน่อย อันนี้คือตัวเชื้อหัวเชื้อ เรียกว่าหัวเชื้อก็ได้ เราผสมลงไปหมดแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างก็จะใส่รวมกันนะคะ อันนี้คือการ mix and match ทุกอย่างเข้ามาด้วยกัน โอ้ผสมแล้วทุกอย่างผสมแล้ว ในนี้นะคะมีทั้งเหล้ามีเหล้าทั้งหมดนะคะ 14ช็อตนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยเป็นเหล้าอะไรเราไม่บอกเพราะว่าเป็นสูตรของทางร้านเรานะคะ ใครที่แบบชอบแบบแน่นๆ เต็มๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องจัด ยังไม่หมดยังไม่หมด คือลูกค้าจะได้น้ำประมาณนี้ถังนึงเนี่ยกินประมาณ 4 คนก็ได้นะคะ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะจากคุณบาร์เทนเดอร์ของเรานะคะ ถังโหดนะคะ อันนี้ตอนนี้มันยังไม่มืดเนาะมันก็เลยไม่เห็นที่จริงมันจะมีไฟอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ เวลาทานเนี่ยมันก็จะมีไฟปั๊บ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 อะไรแบบนี้เพื่อเพิ่มความเร้าใจมากขึ้นในการรับประทานนะคะ วิธีการรับประทานง่ายมาก ทุกคน เรามีแก้วของเราแล้ว แล้วเราก็ กดก๊อกแบบนี้เข้าไปเลยค่ะ
แม่ถ้าไม่สะใจก็ต้องเป็นแก้วใหญ่
โอ้โหแก้วใหญ่เลยเหรอ
ปกติคนเขาก็ใส่
ไม่ได้ป้ามันต้องเป็นแบบ feel ลำยองวะ
ไม่เขาก็ใส่อันนั้น
เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะทุกคน อ่ะง่ายๆเลยเวลากินอ่ะอาจจะแบบเล่นเกมกันก็ได้ทุกคนว่าแบบ เล่นเกมเกมนึงขึ้นมาแล้วก็มึงหนึ่งช็อตกูหนึ่งช็อตอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็หมดนะคะ แอปเปิลเขียวนะคะ ต้องบอกก่อนที่เราทำแอปเปิลเขียวเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่ขายดีที่สุดเนาะคือมันเป็นรสชาติที่กินง่าย แล้วก็มันมีความหวานซ่อนเปรี้ยวอยู่ข้างในนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้นะคะ แนะนำให้สั่งมาร้านบ้านเพื่อนบางแสนคุณต้องสั่งถังโหดบ้านเพื่อนนะคะปลุกความเป็นลำยองในตัวคุณกันค่ะ